สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT หมอปองนะครับผมคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของครึ่งหลังเดือนมิถุนายนนะฮะของลัคนาราศีพลังงานของลัคนาราศีเมษนะฮะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะครับผมโอเค เกณฑ์ความเชื่อใช้ความเชื่อเดิมส่วนบุคคลของคุณได้เลยนะครับผมปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองละครับ M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลุยนะครับมา ใช้ deck นี้แล้วกันนะฮะ มาดูครับผมว่าครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค พลังของราศีเมถุนนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีเมถุนนะฮะความรักดาวศุกร์นะครับผม การเงินการงานนะฮะดาวพุธนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะ สมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับผม กดเข้าร่วมนะใกล้ๆปุ่มกับติดตามนะครับ โอเคมา ลุยนะฮะ ปึ๊บ โอ้ overall energy นะครับผม Three of Wands นะฮะ Three of Wands นะครับผม Three of Wands นะฮะ อืม โอเค ใช้ได้นะครับ โอ้ มีทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ในช่วงครึ่งหลังเดือนมิถุนายนนะครับ อืม เมษนะฮะ Page of Cups โอเค อืม อืมฮึ อืม โอเค ว้าว โอเค looking good นะฮะ ดูดีทีเดียวนะครับผมสำหรับพลังงานของ ราศีเมษนะฮะ ลัคนาราศีเมษ ดาวอาทิตย์ราศีเมษนะฮะ ดาวพุธ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะครับผม โอเค มา เอ่อ overall energy อย่างที่ดูให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะสำหรับเมษนะครับผม Three of Wands Three of Wands นะฮะ Three of Wands ผมรู้สึกว่า ในช่วงครึ่งหลังนะฮะคุณ คุณพยายามค้นหาโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะผมรู้สึกว่าคุณจะได้รับสถานการณ์นั้นนะฮะถ้าใครลุ้นงานที่สมัครไป ลุ้นความสัมพันธ์ที่ได้ตอบรับไปหรือว่าได้พูดคุยตกลงกัน หรือยื่นข้อเสนออะไรนะฮะผมรู้สึกว่าคุณจะละ คุณจะได้รับโอกาสนั้นนะครับผมอันหนึ่งตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเดินทางไปไม่ว่าจะในเรื่องของงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ อาจจะเป็นการเดินทางใกล้ไกลนะฮะไม่สำคัญแต่ว่าจะมีเรื่องของ movement เรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะผมรู้สึกว่า Three of Wands เนี่ยเป็นพลังงานของการค้นหาโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง มันเป็นจุดที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับเรื่องของการงานนะครับผม ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันเหมือนกับคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะเดินต่อยังไงนะฮะคุณอาจจะ ตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้เรามาถึงจุดจุดนี้ในความสัมพันธ์แล้วแล้วเราจะเอายังไงในความสัมพันธ์ของเราสองคนนะฮะ มันเหมือนกับ เป็นการต่อยอดความสัมพันธ์นะครับผมรู้สึกว่า Three of Wands ในที่นี้เนี่ยหมายถึง โอกาสอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณรอคอยนะฮะแล้วคุณกำลังได้รับมันนะครับ Three of Wands อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮะว่าโอกาสอะไรจะเข้ามาในรายละเอียดแน่นอนครับผมพลังงานในอดีตของคุณ Knight of Wands Seven of Pentacles Page of Cups ผมรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มีคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะ ตัดสินใจประเมินสถานการณ์นะฮะเพื่อทำให้เกิดความคืบหน้าแต่ใน ในในในขณะเดียวกันเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฉันยังไม่มั่นใจพอนะครับด้วยพลังงานของ Page of Cups คุณต้องคืออาจจะเป็นตัวคุณเดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมรู้สึกว่าความลังเลเนี่ยเกิดที่ตัวคุณนะฮะผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็น partner ของคุณนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวคุณ Page of Cups เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณประเมินสิ่งที่คุณได้รับแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไม่ไม่ชัดเจนมันยังไม่แน่นอนมันยังไม่มากพอสำหรับสิ่งที่คุณประมาณการไว้นะฮะด้วย Page of Page of Cups ตรงนี้ เอ่อ ผมขอขยับกล้อง <laughs> ผมขอขยับกล้อง เอ่อนิดนึงนะ <laughs> ผมขออุ้มคุณนะฮะขออุ้มคุณนิดนึงนะฮะสำหรับไลฟ์นะครับ อืม โอเคประมาณนี้ดีกว่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคอ่ะนั่นแหละ perfect อ่า ผมรู้สึกว่าคุณอาจจะยังรีรอลังเลนะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะ ได้รับโอกาสอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเหมือนกับคุณพยายามยื่นมือออกไปหาอีกคนหนึ่งหรือ อ่ามีโอกาสอะไรที่คุณเหมือนกับเฝ้ารออยู่นะครับคือ Page of Cups เนี่ยคุณรู้และเข้าใจแต่คุณไม่สามารถประมาณสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันยังน้อยเกินไปสำหรับตัวคุณนะฮะ เออมันมันยังมันมันยังมีอะไรที่ คุณคุณอยากจะรู้คุณอยากจะรับรู้หรือว่าอยากได้มากกว่านี้นะครับผม Page of Cups Seven of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาพยายามทำแล้วก็ประเมินสถานการณ์ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณคุณเห็นไหมฮะเขา เขาทำมาเยอะพอสมควรนะฮะ Seven of Pentacles Seven of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่ผมคิดว่าเขา เขาทำมาสุดทางแล้วในตรงนี้นะฮะเขารอให้คุณพิจารณานะอืม เป็นเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ยังไม่สมดุลกันเท่าไหร่นะครับอืม เป็นไปได้ว่า ตัวคุณอาจจะมุมมุมมองของความสัมพันธ์อาจจะแตกต่างกันนะฮะอ่าโอเคเรื่องในความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าแล้วการแล้วคุณควรจะทำยังไงพลังงาน Knight of Wands นะฮะ Knight of Wands เนี่ยเป็นพลังงานที่ อ่า Knight of Wands เนี่ยเป็นพลังงานที่คุณจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนะครับผม เพื่ออะไรตัดสินใจสักอย่างหนึ่งเพื่อค้นหาโอกาสนะฮะผมคิดว่าคุณควรจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้เดินต่อนะครับเพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่คุณสงสัย ที่อยู่ในตัวตนของเขาอยู่ในตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะอืม โอเค clarify นะครับผม clarify ด้วยเด็กไหนดีเอาเด็กนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีลาลูนนะฮะ you need to be with me for this one นะครับ Clarify นะครับ โอเค คุณได้ Page of Pentacles Four of Pentacles และ Five of Pentacles โอเค มาเป็นชุดนะฮะ ในส่วนของ Pentacles Pentacle Pentacles ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณรออยู่หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่พร้อมเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน มันเกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพย์สิน มันเกี่ยวข้องกับที่ดินบ้านหรือว่าเรื่องของเงินนะฮะ คุณได้ไพ่ Clarify เป็นเรื่องของเงินหมดเลยนะฮะ Page of Pentacles Four of Pentacles และ Five of Pentacles ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Four of Pentacles และ Five of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่เหมือนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังยึดอยู่ในความสัมพันธ์นะฮะ ความสัมพันธ์ผมคิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่า เพราะว่ามันมีตัว Seven of Pentacles อยู่ในในในพลังงานหลัก แล้วก็ Five of Pentacles เนี่ยผมรู้สึกว่า เช่นเดียวกัน confirm ลักษณะที่มันในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ชัดเจนพอที่คุณจะตัดสินใจได้นะครับ โอเคไหม คราวนี้ในเรื่องของการงานนิดนึง ผมคิดว่าคุณยังมีโอกาสดีมากกว่า choice ที่กำลังเข้ามาหาคุณหรือคุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าโอกาสที่ดีกว่าจะมาทีหลังนะฮะ ถ้าคุณผลีผลามตัดสินใจไปตอนนี้เนี่ย คุณอาจจะพลาดโอกาสที่ดีกว่า ที่มันกำลังจะเข้ามานะครับผม อันหนึ่ง ถ้าเกิดคุณไม่สามารถยืนอยู่ได้ในสถานการณ์โดยที่ไม่มีอะไรทำหรือว่าไม่มีงานการอะไรตรงนี้นะฮะ ก็ตัดสินใจไปก่อนได้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าคุณยังยื้อสถานการณ์ไปได้ หรือยังยังพอที่จะหายใจหายคอในสถานการณ์เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสหลังจากนี้จะดีกว่านะครับ โอเค พลังงานของ Eight of Wands The Moon นะฮะ Page of Wands อืม เป็นพลังงานที่ผมรู้สึกว่าคุณมีความกังวลสถานการณ์นะฮะ เกี่ยวข้องกับความกังวลสถานการณ์ จริงๆแล้วผมมองว่า ความกังวลนี้เป็นความกังวลที่ คุณกังวลในสิ่งที่ดีอ่ะ คุณกังวลในสถานการณ์ที่มันดี แต่คุณคิดเอาเอาเองว่าเฮ้ยสถานการณ์มันไม่ดี The Moon ในเด็คนี้นะครับผมมี aspect ที่แตกต่างออกไปนะฮะ คุณเห็นพระจันทร์ยิ้ม ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความกังวลนะฮะ และมันไม่ใช่ความกลัว ผมรู้สึกว่ามันเป็นความคาดหวัง ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าพลังงานที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่ อยู่ในตอนนี้ของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีความหวังนะครับผม แล้วก็มันยังเดินต่อไปได้นะฮะ เรามาดูกันว่าความความหวังนี้จะเป็นความหวังที่ จริงหรือไม่จริงนะครับผม Eight of Wands แล้วก็ Page of Wands โอเค ผมรู้สึกว่าความหวังเนี้ยสามารถที่จะหวังได้นะฮะ ด้วยพลังงานของ Eight of Wands เนี่ยคุณจะได้รับการติดต่อ คุณจะได้รับการสื่อสาร หรือแม้กระทั่งโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาหาคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมเขาจะเข้ามานะฮะแล้วผมรู้สึกว่า คุณเองจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะครับผมโอเคนะ Page of Wands เช่นเดียวกัน ว้าวผมรู้สึกว่าเอ่อ The Moon ในจุดนี้เนี่ยไม่ใช่ความกลัวและไม่ใช่สิ่งที่กังวล แต่เป็นความคาดหวังมากกว่าเป็นเป็นสิ่งที่คุณคิดว่า ฉัน ฉันอยากได้ความสัมพันธ์นี้ ฉันอยากได้โอกาสนี้ ฉันอยากได้งานนี้ แต่ว่า มีอะไรที่ฉันทำเพื่อที่จะได้รับโอกาสนั้นหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็คือความคาดหวังของคุณนะความคาดหวังของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมแน่นอน The Hang One King of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups โอเค Clarify นะฮะ ด้วยพลังงาน The Moon นี่ The Hang One โอเค The Hang One โอเค ความคาดหวังของคุณเกิดจากประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมานะฮะ ผมรู้สึกว่า เป็นจุดที่เหมือนกับคุณเรียนรู้ คุณได้รับรู้สถานการณ์อะไรบางอย่างนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่าการที่คุณคาดหวังเนี่ย เพราะว่าคนคนนี้จะไม่เหมือนกับทุกๆคนที่คุณผ่านมานะ คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาคาดหวัง แล้วก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ไปได้ King of Pentacles เออผมรู้สึกว่า พลังงานที่เข้ามาหรือคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะจริงจังในความสัมพันธ์นะฮะ ผมคิดว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่คุณจะนำไปต่อยอดได้นะครับผม ในส่วนของการงานนะผมรู้สึกว่าการงานนี้อาจจะไม่ได้ตรงสายของคุณ ไม่ได้ตรงกับความถนัดของคุณ แต่มันมีผลประโยชน์ มันมีสิ่งที่ ใครหลายๆคนสนับสนุน ผมรู้สึกว่าเขาจะผลักดันให้คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ในด้านที่คุณถนัด หรือว่าสถานการณ์ที่คุณถนัดนะครับ The Hang One เนี่ยหรือ The Hangman เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ ในเด็กนี้เขาเรียก The Hang One อ่ะ โอเค อยู่ในสภาพที่คุณได้เรียนรู้และได้ตกผลึกความคิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ผมคิดว่า คุณจะได้รับ โอกาสใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการต่อยอด ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานโปรเจกต์ใหม่ หรือคนที่สนับสนุนคุณในเรื่องของการงานนะฮะ พลังงานของ Queen of Cups นะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับผม คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณจะต้องเชื่อมั่นในโอกาสที่คุณได้รับนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Queen of Cups เนี่ยเป็นลักษณะที่ มันจะมีตัวเลือกเข้ามา แล้วตัวเลือกนี้คุณจะต้องตัดสินใจด้วย สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับผม Queen of Cups เป็นโอกาสและโอกาสและโอกาสที่เข้ามาจริงๆนะฮะผม จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันมีโอกาสหลายอย่างนะฮะที่เข้ามาหาคุณทำให้คุณรู้สึกว่า มีความคาดหวังและตัดสินใจไม่ได้นะผมรู้สึกว่า ช่วงนี้ พลังงานของราศีเมษของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสหลากหลายนะครับผมโอเค ในอนาคตอันใกล้นะครับผม Six of Wands อ่า Eight of Artemis แล้วก็ Artemis แล้วก็ Nine of Cups ผมรู้สึกว่า ในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะด้วยพลังงานของ Six of Wands ที่ขึ้นมานะครับผมโอเค อันหนึ่งนะฮะ Six of Wands นะฮะอันหนึ่งเหมือนกับคุณจะต้องทุ่มเทอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คุณสูญเสียบางอย่างไปนะครับผมด้วยพลังงาน Eight of Swords ซึ่ง Eight of Swords เนี่ยเป็นเรื่องของ limitation เป็นเรื่องของข้อจำกัดอะไรบางอย่าง เวลาคุณประสบความสำเร็จนะฮะเวลาคุณที่อย่างเช่นในเรื่องของการงาน ถ้าคุณประสบความสำเร็จเนี่ยผมรู้สึกว่า เรื่องของครอบครัวก็จะ fade ออกไป เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะค่อนข้างที่จะ fade ออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ balance ชีวิตให้ในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณให้ดีนะฮะ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการงานของคุณเนี่ยจะจะมีข้อจำกัดและอาจจะมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนะมันเหมือนกับเหมือนกับคุณแลกเปลี่ยนอะ trade trade off กันระหว่างเรื่องของการงานหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ Nine of Cups ใช่ ผมรู้สึกว่าไม่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าในเรื่องของการงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณ balance ได้ดีเนี่ยผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์และสามารถดำเนินไปได้ทั้งคู่นะครับผมด้วยพลังงานของ Nine of Cups นะฮะ โอเค โอกาสและโอกาสและโอกาสความมั่นคงนะฮะอาอาจจะโลอาจจะโดดเดี่ยวไปบ้างอาจจะ lonely ในบางเวลานะฮะแต่ว่าแน่นอนครับผมเวลาคุณขึ้นไปอยู่ที่สูงขึ้น มันก็จะมันก็จะหนาวนะฮะมันก็จะ lonely on the top อ่ะมันเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นพลังงานที่ดีสำหรับโอกาสของราศีเมษที่กำลังเข้ามาหาคุณนะฮะและผมรู้สึกว่าความคาดหวังเนี้ยเป็นจุดที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปนะครับผมเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะแก้ไขข้อจำกัดบางอย่างของคุณนะฮะและเปิดรับโอกาสนะครับที่กำลังจะเข้ามา และนั่นคือพลังงานของ ราศีเมษนะครับผมลัคนาราศีเมษดาวอาทิตย์ราศีเมษนะฮะดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะครับผม โอเค